นี่นะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ มาถึงจุดพักริมทางนะครับ ช่วงระหว่างเดินทางจากปากทางไปถึงเวียงแหง นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วง พักอยู่กลาง กลางดอยกลางภูเขาเลยนะครับ ชมวิว นะ นี่เขาเรียกว่า เขาว่าลาวูนะครับเป็นจุดชมวิว ริมภูเขา นี่ครับนี่ก็จะมี รถผ่านไปผ่านมามาแวะนี่นะครับ กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ นี่เนาะ นี่เป็น บันไดอย่างเท่เลยครับ ขึ้นมาเออ บันไดอย่าง ขึ้นมา อะไร สวย
กำลังทำร้านเล็กๆไว้
สวยหน่อยนะครับ
ให้เด็กๆแก้ง่อมแก้เหงา
อ่า
ครับผม
ในสวน
นี่ก็จะมาเจอร้าน อยู่กลางดอยแล้วนะครับ มีเมนูตัวนะครับนะ
ทำไปเรื่อยๆน่าจะประมาณ
ได้ไงครับผม
นี่ครับ
กรกฎาเลย
เอสเปรสโซ่ เอสเย็นนะเอสโซ่เย็น
ได้ครับผม
ใส่นมน้อย
แต่ตอนนี้มันเป็นบ้านอยู่แล้วที่บ้าน
อ่ะใส่นมน้อยเดียวนะ
บ้านที่
ครับผม
ไว้สำหรับ รับแขก
นี่ครับ
ไม่ต้องมาอยู่
นี่จะเป็น
เมื่อไหร่ครับ
บ้าน บ้าน
วิว กลางภูเขาเลยนะครับ จริงๆถ้ามาหน้าหนาวนี่ บรรยากาศจะดีครับ แต่ว่า ผมได้ขึ้นมาหน้าร้อนนะครับผม
ตอนนี้คนงานไม่อยู่ก็ปรับ
อืม ครับผม
โอ้ สาวอะไรมา
ครับ
นะครับ นี่ก็จะมา นี่เป็นร้านนะครับผม ร้านอยู่บน บนภูเขานี่เลยนะครับ ช่วงระหว่าง เปิด พิธีสงฆ์
น่าจะมีนะครับแต่ว่าเช็ค
แม่กาคนงามนะครับ
ตอนไหนดีก็ได้
ก็จะคอยบริการเฮาอยู่กลางดอยนี่แหละครับผม ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ นี่
อืม
นี่ครับ
อันนี้มันคือปัญหาล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ก็จะเห็นคนมาแวะเยอะแยะเลยนะครับ นี่ อ่า ฝากดูวิวก่อน นี่ก็จะเป็นวิว ร้านกาแฟนะครับ ปึ๊บ อืม
คืองี้ครับเนี่ย คือเรื่องที่อา
นี่ครับ
คือบูมไปมา
อ่า เห็นภูเขาละ
วันอังคาร
โอเคนะครับเนาะเดี๋ยว
แล้วบูมเข้าไปหาพี่แต่ครับผม ไปกันสามคนเลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม
ว่า อ่าตัว ตัวแบบน้องๆที่มาใช้อ่ะเปลี่ยนเวรอะไรเงี้ยแล้วแกมาตั้งค่าของเครื่องมันทำให้แบบ
หน่อยมีเอสเย็นจอยนะครับ อืม ครับ น้ำตาลน้อยได้ปะ
ครับ
เออ
ครับ จริงๆบูมว่าบูมน่าจะมีเบอร์พี่แต่อยู่ฮะเดี๋ยวบูมลองหาดูก่อน เหมือนเหมือนตอนนั้นคุยคุยคุยแล้ว
นี่วันขายนี่ทุกวันเลยเนาะ
คุยคุยกับแกทีหนึ่งแล้วแกให้เบอร์มาแต่ว่าบูมบอกแกไปแล้วนะเบื้องต้นอ่ะแต่ไม่รู้ว่าพี่โดมอะไรยังไงนะ
เมินขนาดนะ เดี๋ยวผมมาผมปะ
โอเค เวียงแหงครับพี่อาร์ตยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลยครับ คือเขาเคยขายได้ครับก็เลยต้อง
ครับ อืม
บูมก็เลยไปแนะนำตัวเผื่อเขามีแบบงบบริจงบริจาคอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม ได้ได้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับได้กาแฟละเดี๋ยวเราไปต่อเนาะ
ทำไมครับผม
ไป อืม โอเค
ว่า อ่าตัว ตัวแบบน้องๆที่มาใช้อ่ะเปลี่ยนเวรอะไรเงี้ยแล้วแกมาตั้งค่าของเครื่องมันทำให้แบบ
หน่อยมีเอสเย็นจอยนะครับ อืม ครับ น้ำตาลน้อยได้ปะ
ครับ
เออ
ครับ จริงๆบูมว่าบูมน่าจะมีเบอร์พี่แต่อยู่ฮะเดี๋ยวบูมลองหาดูก่อน เหมือนเหมือนตอนนั้นคุยคุยคุยแล้ว
นี่วันขายนี่ทุกวันเลยเนาะ
คุยคุยกับแกทีหนึ่งแล้วแกให้เบอร์มาแต่ว่าบูมบอกแกไปแล้วนะเบื้องต้นอ่ะแต่ไม่รู้ว่าพี่โดมอะไรยังไงนะ
เมินขนาดนะ เดี๋ยวผมมาผมปะ
โอเค เวียงแหงครับพี่อาร์ตยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลยครับ คือเขาเคยขายได้ครับก็เลยต้อง
ครับ อืม
บูมก็เลยไปแนะนำตัวเผื่อเขามีแบบงบบริจงบริจาคอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม ได้ได้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับได้กาแฟละเดี๋ยวเราไปต่อเนาะ
ทำไมครับผม
ไป อืม